สวัสดีครับเพื่อนๆวันเย็นๆแล้วนะครับ ได้เวลาออกกำลังกายกันแล้ว วันนี้มีรถไม้กามานึ่งกันแล้วนะครับ เป็นรถ TOYOTA COROLLA CROSS เป็นตัว GR Sport นะครับ เป็นตัวไฮบริดตัวท็อปสุด ราคาป้ายแดงอยู่ที่1,254,000นะครับ ถ้าบวกสีถ้าต้องการสีดี เราต้องการสีขาวสีแดงสีพิเศษ บวกอีกประมาณ15,000นะครับ เพื่อนๆเป็นรถมือเดียวจากห้างนะครับ รถสวยเดิมทุกชิ้นนะครับ ดูประตูหลังกันนะครับแค่เราแย่ตีนไปปุ๊บ มันก็เปิดให้ออโต้เลยนะครับ เพื่อนๆมาดูกันนะครับนอนยับมากๆนะครับไม่มีนะครับเพื่อนๆครับ เดิมทุกชิ้นนะครับเดิมปองปองเนี่ยเด็กก็เรียกว่าเดิมปองปอง ไฟใต้ออกมา สวยนะครับร่มดำน้อยๆ เครื่องเกียร์ช่วงหลังสมบูรณ์นะครับเป็นรถมือเดียวจากห้าง ส่วนลูกค้าคนไหนที่หาอยู่นะครับอีเซอร์มือสอง ฝากคันนี้ไว้ พิจารณาสักนิดนะครับเป็นรถไม่30,000 โลรถมือเดียวจากห้างนะครับ รถสวยเดิมตั้งลำนะครับ เป็นหลังคาสลูปนะครับเพื่อนๆเบาะนะครับ เป็นการดีไซน์ไหม มี ปั๊มแต่วัวมอน เป็นตัว GR นะครับตัวท็อปสุดนะครับเพื่อนๆเพื่อนมาเลยนะครับวัวนอด เดิมโรงงานเลยนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าฟังก์ชันพวงมาลัย เวลาเราจี้ถ่ายเพื่อนได้มันก็จะเตือนนะครับมีเซ็นเซอร์เตือนเป็นตัวท็อปสุด ดูเบาะหลังกันนะครับเพื่อนๆรถสวยไม่มีช้ำนะครับเพื่อนๆลองแวะมาชมมาดูก่อนได้นะครับไม่ผิดหวังนะครับเพื่อนๆรถสวยจัดๆเลยนะครับการันตีได้เลยว่าเป็นรถมือเดียวรถบ้าน รถไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ เพื่อนๆคนไหนหาอยู่นะครับ ลองแวะมาชมมา ทดลองครับมาเล่กันได้นะครับเดี๋ยวเต้นมานยุดกา เพื่อเล่นะครับฟ้ากระโปรงนะครับฟ้าเดิมโรงงาน นอดไม่ยับสักชิ้นเดียวนะครับเพื่อนๆอะไรเครื่องมึงดังไม่น้องเล่ได้ มีขนาดไม่ล่างดีนะครับเพื่อนๆเดิมทุกซอกเดิมทุกมุมเลยนะครับ การันตีเลยครับคันนี้เอาไป10 ดาวเลยไม่ต้อง5 ดาวครับ เม็ดอะโยกอบ สวยเดิมนอดไม่ยับซี่ไม่เคลียร์ ข้างในเลี่ยได้นะครับความที่มันงาม รถเดิมทุกชิ้นนะครับพี่น้องเป็นรถตัวไฮบริด รถไม่ป้ายแดง1,254,000นะครับ เบาะข้างในนะครับไม่มีช้ำ โลโก้หัวหมอนนะครับ GR นะครับเป็นตัวท็อปสุด เป็นหลังคาสลูป เบาะไม่มีรอยช้ำเลยนะครับ แผ่นเพจนะครับเป็นปี2022นะครับเพื่อนๆเล่นอดประตูข้างขวากันแล้วมาเล่นอดประตูข้างซ้ายกันแล้วนะครับ เดิมพลองๆนะครับพี่น้อง แม่นอาร์คไรอยู่ขอบกับเพื่อนๆ ชี้ไอ้เพื่อนๆเล่เลยครับแม่นอาร์ค รถเดิมนะครับ แม่นอาร์คอยู่ขอบ ใบไม้ติด รถสวยเดิมแมทอาร์คเดิมโรงงานนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนหาอยู่นะครับลองแวะเวียนมาดูได้นะครับ แต่เต็นท์มานยุทธค่านะครับ มีรถให้เลือกมาก รถมือสอง ไม่น้อย เป็นรถบ้านมือเดียวจากห้างนะครับ คันนี้เป็นรถสวยจัดๆเลยนะครับเพื่อนๆ นี่เราเตะไปนี่ปุ๊บ มันก็จะปิดอัตโนมัติเลยนะครับเพื่อนๆเวลาเราถือของหนักๆมามันเลยเปิดกว้าล้างเบือเอาตีนแย่งเอาไปนี่เพื่อน มันก็ปิดปลึบทันที ขอบสูตร เพื่อนๆคนไหน จะซื้อจะขายหรือว่า แลกเปลี่ยนหรือว่าเทิร์นนะครับ โทรมาที่เบอร์ 061-742-0777 นะครับ บังมันยินดี บริการจัดไฟแนนซ์นาย ลูกค้าที่มีประวัติดีนะครับไม่ต้องออกเบี้ยนะครับจัดได้เต็มแมนอาร์คอยู่ครบนะครับเพื่อนๆเล่ได้เลย ตามซอก โลโก้ป้าชังมาเล่ก็ได้นะครับ ป้าชังมาเล่ เป็นโลโก้ GR เลยนะครับ GR Sport ตัว เป็นไงแม่งครับเพื่อนๆขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับ ความสวยความงามเมื่อนางเอกช่องสามไหมครับเพื่อนๆ ถ้าเมื่อนางเอกช่องสามกายกดหนึ่งนะครับ ถ้าเมื่อนางเอกช่องเจ็ดกายกดสอง ไม่มีผิดหวังกับเพื่อนๆ ดีว่าซื้อป้ายแดงเลยนะครับ ต้องรอรถมั่ง ต้องจ่ายเบี้ยดาวมั่ง อันนี้ไม่ต้องรอรถเลยนะครับ เพื่อนๆ ป้าเอกสารมาบัตรประชาชนใบเดียว15 นาทีรู้เรื่องเลยครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube ก็มีนะครับมานยุทธก้านะครับเพื่อนๆ นี่ก็ตีห้าวันเย็นแล้วนะครับเพื่อนๆ เรามาดูกล้องในรถกันสักนิด ได้เรือนไหมนะครับเพื่อนๆ30,000 โล ฟังก์ชันพวงมาลัย
โอ้ไม่เลยค่ะ จะบอกว่าเวิร์กช็อปทั้งหมดนี่ฟรี
อันนี้เราเป็นกองมอง
ฟรี
กองหน้านะครับกองหลังรอบคัน
ใช่
รอบคันนะครับ
ใช่ค่ะใครที่อยาก
กองหน้ากับเพื่อนๆ
แผนกไหนหรือว่าอยากจะทำคอนเทนต์
กองหลังกับกองกลาง
งาน มาได้แล้วนะคะ
ทั้งสองกลางเลยได้ครับว่าโจรมาไหมมา
นะคะทุก
ถ้าโจรมาก็ใช้เกียร์ดีไปเร็วครับเพื่อนๆ
เลย ทาง Facebook STIAA สมาคมศิลปินนานาชาติภาคใต้นะคะ
นะครับ เพื่อนๆกันนี่ก็เป็นปี22นะครับ
ค่ะขอย้ำอีกครั้งนะคะเพราะว่างานนี้ฟรี
เป็นไงมั่งครับเพื่อนๆสวยสดงดงามนะครับ
ได้เลยค่ะ
ไม่30,000 โล
IAA
เจ้าของไป90มาล่าสุด 24,680 โลนะครับเพื่อนๆได้เวลาท้ายมันเครื่องในลาวจามไม่ยอมท้ายนะครับเพื่อนๆไม่เบื่อครับเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมท้ายน้ำมันเครื่องง่ายครับ คอยบอกเดี๋ยวจัดให้
ก็ไปได้
วันนี้ผมก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจอยู่ทักมาได้นะครับ ลาก่อนผมสวัสดีครับ